รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ 18 ปีขึ้นไป อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมด้านพฤติกรรม ความรุนแรง เพศ และการใช้ภาษา ซึ่งต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำ
เอาละครับ ก็ขอกราบสวัสดีครับวันนี้มาเจอกับผมสล็อตน้องอ่างมากับเกม วัว แห่งโชคลาภวัวแห่งโชคลาภนะครับ อ่างมากับเกมวัวแห่งโชคลาภอ่างมากับทุน40บาท40บาทเหมือนเดิมจะเป็นยังไง40บาท เบ็ดไปเลย2บาทก่อนแล้วกัน30รอบอยู่ไหน30รอบไม่เอาเอา50รอบไปเลยแล้วกันนะ50รอบ ส้มมาอย่างนี้อะไรมาโอ้โห มาอย่างนี้20บาทไปแล้วนะดอกนี้อะไรจะมาต่อไหมโอ้ยผู อะไรต่อซองอ่างเปล่า ไปกันต่อนะส้มโห อร่อยมากเลยหวานเจี๊ยบโหย เอ้ยส้มมาอย่างนี้อะไรจะมาต่อไหม ดอกไม้ไฟหรือเรียกกันว่าพุจุดจีนเอ้ยไปกันต่อได้ไปกันต่อนะ อะไรจะมาต่อ อีกไหม มาอย่างนี้สิ20บาทใช่เลย20บาทใช่เลยอ่างจำได้อยู่แล้ว อันเนี้ย30บาทโอ้ย มาเว้ย100บาทแล้วนะอ่างขึ้น100บาทไปแล้วนะส้มมาอย่างนี้อะไรจะมาต่อผู้มาอย่างนี้ส้มมาอย่างนี้กูเป็น มาหวานพอดีกินแต่ส้มโอ้ยส้มหล่อนถ้ามันไม่หล่นมันก็กิ้งต่อไป มัน หยุดเขาไม่อยู่จริงๆส้มเอ้ย คำพูดอย่างนี้ก็มา เหมือนป้าเหมือนป้าลองพิมพ์มาดูนะครับเหมือนเปล่า เฮ้ย20บาทไปแล้วดอกนี้ส้มหล่อน มันไม่ร่วงให้เลยอะไรก็ไม่รู้ มันไม่ค่อยเหมือนเท่าไหร่นะอ่างก็ขออภัยเอาไว้ด้วยนะครับอ่างภาคไม่เหมือนเท่าไหร่ อ่าง ล้อเลียนไม่เหมือนเท่าไหร่แกล้งคนไม่เป็นล้อเลียนไม่เป็นตบหัวเพื่อนไม่เก่ง ต่อยกับเพื่อนแพ้แม่งตลอด โดดกัดคอแม่งไปเลยดีกว่า เอาให้แม่งร้องจ้ากันไปเลยข้างหนึ่งกูสะใจ กูกระโดดกัดมัน จัดไป อีก7หมุนนะจะมีใครจะ ถึง200ไหมส้มมาอีกแล้วจะถึง200ไหมจะถึง200ไหม โอ้โห อ่าง ว่าไม่น่าจะถึง200เท่าไหร่หรอกนะ โอ้โห ไหลไปอย่างนี้โอ้โห ขอเพิ่มเบ็ดแล้วกันนะ ไปเลย จัดไปเลย5 บาท5 บาท30 รอบดีกว่าไป30 รอบไปเลยแล้วกัน30 รอบดูซิ แตกหนักให้ไหมว่ามันจะแตกหนักๆให้ไหมลองมาดูกันนะ50ไปแล้วเอ้ยเอ้ยมาจริงดิมาจริงดิมาจริงเว้ย คูณ10อย่างนี้กี่บาทวะโอ้โห กี่บาทวะเนี่ย500 บาทนะดอกนี้โหย อะไรกันครับเนี่ยคุ้มแล้วคุ้มแล้วไปกันต่อนะอะไรจะมาต่อไหมดอกนี้โอ้ยมาอย่างนี้ก็คุ้มเลย ไปกันต่อส้มมาอีกแล้ว3 ลูกโอ้ย มาอย่างนี้โอ้ย ไปกันต่อยาวๆนะ อะไรจะมาอีกไหม อะไรจะมาอีกไหม โอ้โห ว้าวกันรัวๆเราก็ เอาวายเอาไว้ก่อนนะ ไปกันสิ ดอง วายเอาไว้ก่อนดองวายเอาไว้ก่อน ไอ้ยังไม่มาจริงๆเด็ไม่มาจริงๆเหรอ มันไม่มาจริงๆเด็ฮะ อะไรกันครับเนี่ย โอ้โห อันนี้แหละมันต้องมาได้แล้วดอกนี้โอ้ยมาเฉยมาเฉยมาเฉยวายมาเต็มหน้าตากไปเลยเต็มแผงไปเลยดอกนี้เอาไปอีก500 บาทนะโอ้ย อะไรกันครับเนี่ย มาอีกแล้วเหรอครับมาอีกแล้วเหรอครับโอ้โหเอาไปอีก500รัวๆเลยครับโอ้โห สุดยอดแล้ววัวทองจริงๆวัวทองจริงๆไปกันต่ออีกโอ้ยเบ็ดเพิ่มไปเลย10 บาทแล้วกันเฮ้ยเอาไปเลย20 บาท ลองมาดูกันดีกว่า เอาไป30รอบแล้วกัน มาดูกัน20บาท30รอบมันจะเป็นยังไงนะ ไปกัน อะไรจะมาต่อให้ไหมไม่มีอะไรมาต่อให้เลยหรอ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 เอ้ย
Yang ada di hati.
มาอย่างนี้ซะแล้วไปแล้วไปกันต่อนะโอ้โห อะไรจะมาต่อไหมไม่มีอะไรเกิดขึ้นในกอไผ่อีกแล้วว้าวกันรัวๆอีกแล้ววัวอย่างแน่ มันต้องด่าสักหน่อยมันถึงจะขึ้นให้นะ เอาสักหน่อยไปกันต่อสิครับไปกันต่อรออะไร โดดโดดโดดสิโดดมาอย่างนี้ก็สวยสิโอ้ยมาอย่างนี้อะไรจะมาต่อให้ไหม รอลุ้นรอลุ้นรอลุ้นคูณ10เนี่ยแหละรอลุ้นคูณ10อีกนิดเดียวอีกนิดเดียวซองแดงมาซองแดงมาก่อนได้ไหม ไม่มาสักทีรอนานแล้วเนี่ยโอ้โหส้มมาตัวถูกซะด้วยนะไอเวน ไปก่อน ไปได้ไปก่อนนะส้มอ่ะไป ไม่เอาโอ้โห มันมาน้อยจัดเลย โอ้โห
Cuma satu, cuma
เฮ้ยอะไรมาอีกส้มมาอย่างนี้อะไรจะมาต่อไหมไม่มีอะไรเกิดขึ้นอีกแล้วมั้ง
selain aku.
อะไรจะมาต่ออะไร โอ้โห มาอย่างไหนมาแบบไหนโอ้โหส้มมาน้อยจัดเลย10 บาทอะไรกันครับเนี่ยโอ้ย อะไรกันครับเนี่ยส้มมาน้อยจัดเลย10 บาทเองเหรอ โอ้โห3 รอบติดเลยนะโดดเนี่ย3 รอบติด แต่โคตรน้อยจัดจัด500ไปแล้วดอกนี้เอาไปเลย500โอ้โห อะไรใจอีก ไม่มีอะไรเกิดขึ้นอีกแล้วนะ อะไรกัน โดนมาให้หน่อยเถอะ เฮ้ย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 มาอย่างนี้มาอย่างนี้ไม่มีอะไรเกิดขึ้นอีกแล้วนะโอ้โห อะไรกันครับเนี่ย เอาไปเลย200 บาทโคตร โคตรแค้นโคตรโกรธเฮ้ย วัวมันต้องมาบ้างแล้ว มา30 รอบ ดีวัดใจ กับมันเป็นเลย30 รอบมันต้องโดดมั่งแหละมันต้องมีบ้างแหละนะ โอ้โห อาจจะไม่มีเลย ก็ไม่ได้นะ โดดบ้างแหละ30รอบเนี้ยเอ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 ้ยซองมาอย่างนี้โอ้ยคูณ10ไปเด้กี่บาทเอ่ย20,000โอ้ย20,000อ่างดีใจอ่างดีใจเอ้ยโอ้ยมันมาอย่างนี้แล้วมันมาอย่างนี้แล้วมันมาอย่างนี้แล้วอะไรจะมาต่อไหม มีอีกไหมมีอีกเว้ยมีอีกเว้ยมีอีกเว้ยซองแดงอีกแล้วโหยคูณ10ซองแดงไปเด ไปกันต่ออีก20,000นะโหยมาอย่างนี้ก็ปุ๋งปิงอีกแล้วอะไรจะมาต่อ อะไรจะมาต่ออีกไหมอะไรอีกไหมซองแดงอีกแล้วเหรอโหย อะไรกันครับเนี่ย ซองแดง20,000โหยมาอย่างนี้ก็ฟุ้งฟิงอีกแล้วอะไรมาต่อ มาอย่างนี้ 4,000 นะดอกนี้โอ้ยมาเว้ยมาเฉยเลยเว้ย มาอย่างนี้ก็ 4,000 อีกชัวร์ ต่อได้ต่อไปนะยาวได้ยาวไป มาดิอะไรจะต่อไหมวัว60 บาท มาอย่างนี้ซองกี่บาทเอ่ย 1,200 นะดอกนี้ โอ้โหย มาเด้ 2,000 ดอกนี้ไปกันต่อนะ อะไรจะมาต่อไหม อีก อีกนิดเดียวอีกนิดเดียวเร็ว เอาสักหน่อย มาสักหน่อยดิมาสักหน่อยเอาสักหน่อย มันมาบ้างเถอะมาบ้างมาบ้างนะหนู มาบ้างมาบ้าง มาบ้างเซ่โหยว้าวกันรัวๆเลยนะดอกนี้ อ้าวมาอีกแล้วซองแดงไหมซองแดงหรือไม่ซองแดงไปแล้วนะโหยเป็นไงเป็นไงเป็นไงมาเฉยเลยว่าซองแดงอย่างนี้ซองแดงอย่างนี้กี่บาทเอ่ย 20,000 เหมือนเดิมโอโจ้ด้วย 20,000 เหมือนเดิมโอโจ้ด้วย เฮ้ย จะถึงแสนให้ไหม ชัวร์ 100,000มาแน่ๆ 4,000 นะดอกนี้อีกเอื้อมอีกนิดเดียว 4,000 ไปแล้วดอกนี้ ขอเต็มแผง ได้ไหมขอเต็มแผงเลยอ่ะได้ไหมอ่ะได้ไหมเต็มแผงเลยอ่ะ ขอเต็มแผงอย่างบัมบัมบึมบัมซัมเบ้อ่ะ ขอเต็มแผงอ่ะ ได้เปล่าเฮ้ยอีกหมุนหนึ่งก็หมุนไปได้ส้มมาอย่างนี้ส้มมาอย่างนี้จะส้มเต็มแผงไหมส้มเต็มแผงเฉยเลยว่ะโอ้โห เอาไปคูณ10 10,000 บาทนะโอ้ย100,000แล้วอ่างขอพอก่อนนะครับ ฝาก ฝาก กดไลค์กดแชร์ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ เต็มแผงเฉยเอ้ยมา